สสสองคนนี่ฮู้จักกันกะฮะแม่หลวง
จะบอกฮู้จักได้จะได้ ก็คุณซันเนี่ยเปิดเป็นเจ้าที่สรรพากรเปิดมาขอความร่วมมือแม่หลวงว่าคือปามาสำรวจกำเนาะว่าตำมุนเนี่ยมีที่ไหนรายได้ดีที่สุด แม่หลวงจะปาไปที่ไหนได้ก็ต้องปามาล้านตั๋วร้านเสริมสวยดีที่สุดในหมู่บ้านและลูกค้านักที่สุด
เจ้าหน้าที่สรรพากร
อืม นี่คุณเจ้าหน้าที่
เจ้า
บัดเดี๋ยวนี้เสี่ยงไปตะไดน่ะ
ซาไดสองพันห้าเจ้า
ซาได้สองพันห้า
เจ้าสองพันห้า
อืมคุณเจ้าหน้าที่ว่าแป้งก่อน
โอ้แป้งอยู่นะโอ้จะนี่ไทยเสียภาษีหนัก โอ้เดี๋ยวเดี๋ยวขอค้นข้อมูลย้อนหลังก่อน
ลองพอลองลองพอลอง
เออเดี๋ยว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 มามาต้องครับมาต้องมาต้องอันสุมาเตอร์สุมาเตอร์ตะกี้นะกึดราคาพีชแต่แต่อะตาแดกแปดสิบบาทดูทอนสตางค์ทอนสตางค์เดี๋ยวคืนคืนตังค์เนอะอันโอ้อ่านี่นี่นี่ครับนี่ตังทอนตังทอนตังทอนแต่แต่อะตาแดกแปดสิบบาทต้องอันนะแปดสิบ
อันแฮมมอ เป็นว่า